ดังนั้นนกตัวนี้ชื่อว่านกหัสดีลิง มีเพศเพียงดังช้างกำลังเต้าช้างได้ห้าเชือก อันว่าหัวเป็นช้าง มองหางก็เป็นหงส์ขนก็เลื่อมลายเบญจรงค์แวววับรุจิลา นกหัดก็หันซ้ายหันซ้ายนกหัดก็หันขวา หันพลิกไปทางขวา นกหัดหันซ้ายหันขวาหันได้เกินเดียวถ้าพุทธตะวันมันต้องตานกหัดเสบตาบินมาตะวันตกไปหรอกนกหัดหันซ้ายนกหัดหันขวากระพริบตาพับใบหูกวักเป่งงวงอาจอ้างฤทธี นกหัดครูบาเจ้านกตัวนี้งามนะครับเด้อเขียวมรกตเรืองรอง อันเป็นนกแห่งนักบุญบนหลังนกกลางปราสาทงามวิลาศผ่องแผ้วตามคติความเชื่อ
ในวันวานี้ ฝนก็มาตกน้ำก็นองมากนักข้าบ่อาจข้ามไปใดก็ลวดยั้งอยู่ที่ฝั่ง ข้าจึงเอาข้าวน้ำอาหารนั้นใส่บาตรแล้วอุทิศบุญไปหายังลูกตั้งเอ่ยก็มีแลว่าอันโสพรามโนส่วนพรามก็มากันนิ่งใจบา พระเจ้าว่าภันเตภควาข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าดังว่าปุตระผู้มีพี่น้องลูกหลาน ผัวเมียตนก็ดีได้ตายไปดังอันเขาฝูง พระได้ยินพระพุทธเจ้ากล่าวดังอันแล้วก็มีใจจมชื่นยินดีมากนักก็ไหว้พระพุทธเจ้าแล้วหนีไปสู่เรือนแห่งตน จุประการ ส่วนตั้งพราหมณ์มารู้เหตุว่าลูกตนได้เสวยสัมปติทิพย์แล้วก็มีใจจมชื่นยินดีมากนัก ก็หามายังเข้าต่อ นายังอานิสงส์อุทิศบุญแก่ผู้อนิจจการตายไป ก็บังคมสมเร็จเสด็
สา
จ
ธุสาธุ971ปีกับคนเดียวเลย มาที่ใต้มันนะครับเด้อที่ปีไปนักมาที่เอาใต้มันสามตัว ตอนนี้เรียบร้อย นาจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาจโยโหตุโนนิจังนิจังวัตตานิพพานังสุขังวัตตานิพนังสาเรืองผ่องต้นโป่งครูบาบูล ในวันเดือนสี่เพ็ญพอดีพระจันทร์เต็มดวงส่องฟ้า มหาชนคนสันกำแพงมาส่งตุ๊ลุง เพราะตุ๊ลุงเป็นพระมหาเถระที่มีศีลธรรมกรรมฐาน ราชทินานามงามว่าพระครูอุดมธรรมพิลาส เมืองสันกำแพง บ้านน้อยบ้านมอนสันต้นบง ส่งสการ ณ กาละบัดนี้ ตุ๊ลุงลาวัดป๋ง ตุ๊ลุงเดือน 4 เป็ง 2567 เป็นประวัติศาสตร์บ้านน้อยบ้านมอนสันต้นบงสันกำแพง กองหลวงศรีสันกำแพง กองกู่จาขึ้นแห่ส่งสการเน้อ สาธุ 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 เก็บลูกขึ้นเน้อ บัดนี้กองไฟน้ำตก จุดแต่ตามน้ำตกอ่างยางพิลาส เป็นสระอโนดาตใสเย็นต่างแก้ว คือน้ำตกในป่าไม้ ได้ยินเสียงจ๊างคชสาร ดวงวิญญาณที่ลงจากหิมพานต์พุ้นเน้อ บัดนี้จ๊างตังหลายหิมพานต์ก็ฮ้องว่าไฟจะฮ้องนะครับ ฉีดเลย ยังไม่ฉีดอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ยังไม่ได้บอกเตื้อ ห้ามฉีดเตื้อ ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อนครับ ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน มันมีจังหวะตี้บ่ฉีดสักอย่างนะครับเนอะ เพราะยังไม่ได้บอกเตื้อ ยังเนอะ ยังเนอะ ปล่อยอย่างเดียวครับ ดับหมักไฟ ฉีดตั้งขึ้น ห้ามฉีดเข้าในปราสาท ฉีดตั้งขึ้นตรงๆ ตรงๆ ดับหมักไฟทางข้างซ้าย ตังเพบ่ห้ามฉีด ตังเพฉีดอย่างเดียว กันม่านอย่างเดียวครับผม แป๋งม่านตั้งขึ้นซื่อๆ ดับหมักไฟตี้ไปตังเมรุเท่านั้น ห้ามฉีดเข้าในครับผม
นี่นะ เปีย ผ่อเต็นท์ขาวด้วยเนอะ เต็นท์เจ้าเปิ้นเต็นท์ขาวด้วยนะ
อ้าว ฉีดหมักไฟ ดับตั้งขึ้นซื่อ ดับตั้งขึ้นซื่อ ตั้งขึ้นซื่อๆ มันจะไปตังเต็นท์ ตั้งขึ้นตรงๆ หัวใผหัวมันเด้อ ตั้งขึ้น